วันนี้Kaasuayเดินทางมาที่จังหวัดพังงานะครับผมและมาที่ จุดชมวิว ที่เสม็ดนางชีนะครับ จุดตรงนี้จะมองไปเห็นด้านล่างเป็นทิวทัศน์บรรยากาศที่สวยงามของอุทยานแห่งชาติเขาพังอ่าวพังงานะครับผม ที่อุทยานแห่งชาติ อ่าวพังงานะครับผมวิวสวยมากเลย อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาทั้งหมดเลยนะครับผมมีหมู่เกาะหลากหลายมากมายเลยนะครับผม เกาะต่างๆ เรียงรายสวยงามมากนะครับผมวันนี้บรรยากาศมี หมอกนิดนึงนะครับผมมันครึ้มๆนิดหน่อย วันนี้มีหมอก จางๆเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้เป็นช่วงเวลาเย็นนะครับ เวลาบ่ายแต่ว่าเป็นหมอก แต่ถ้าเป็นบางวันที่เป็นอากาศที่ดีอากาศโปร่ง แล้วก็มีแสงแดดแสง พระอาทิตย์ที่สวยงามนะครับ ก็จะมองเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่นี่ บรรยากาศสวยงามจริง ๆ มาเที่ยวกันนะครับผมที่จังหวัดพังงานะครับผม